อ่า ก็มาพบกับการทำกิจกรรมกับ การตี creeper ก็ระเบิด sky block ฮะ ระเบิดเล่นๆไม่มีอะไรทำฮะ เราจะเปลี่ยนเป็น sky block ธรรมดาปุ๊บก็ไม่ถ่ายคลิปเล่นๆ เราจะทำการฟันแล้วก็มันจะระเบิดฮะ ด้วยการผมกับลินนิ่งทำการฟันมานะฮะ อ่ะผมจะฟันละอ่าฟันเวียงปุ๊บคุณ คุณอ่ะจุดเลยฮะ จุดเลย
โอ้
ปุ๊บบูมฮะ ระเบิด
ยอด
sky block โคตรล็อกเลยฮะ
คนล็อก
เออ อะไรนี่ก็
โอ้ยแย่ เออ
โอ้ย
ไม่เหลือเลยนะฮะ creeper tower ของเรา ไม่ใช่ tower หรอก ตัว creeper ล็อก
ความเด็กความมืดมิด
ฮะ ก็ ไม่รู้ทำทำหอกอะไรนะฮะ ไอ obsidian เนี่ย เออ
เออ
ก็ไม่เหลือแล้วนะฮะ ไม่เหลือสักอย่างเลย เดี๋ยวผมขอทำลายนี้ก่อน ปุ๊บ มันจะได้ sky block จะได้ไม่มีอะไรฮะ
โอ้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 
อ่ะฮะ ก็ไม่เหลือแล้วฮะ sky block เรารับคาบแล้ว
อ้าว
อ่า
ครับ
ก็ท่านเลนนิ่งหายไหนฮะ เอ้ย ท่านท่านนี้นะฮะ
ฮะผมตกอยู่ฮะ
ขอให้ท่านโชคดี
ตกแมป โอ้โอ้โอ้
ท่านนี้ก็เขาก็กำลังล็อกนะ
กำลังล็อกเลยฮะ
อ่าฮะ
คนล็อกอะฮะ
ใช่ฮะ
โอ้ มันมันพิมพ์ game mode ไม่ทันตก map อยู่ฮะโอ้
อ่าฮะ ก็เราจบคลิปแค่นี้นะฮะ
โอ้กำลังล็อกล็อกจัด
มันระเบิด sky block เล่นๆฮะ ไม่เหลือแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยน sky block ฮะ อ่า ขอบคุณฮะที่ติดตามชม
โอ้โอ้